รอง Miss Universe ของทั้งสองจังหวัดค่ะ ฉะนั้นนับเป็นคืนอันแสนงดงามของผู้ที่จะได้ครองมงกุฎทั้งสองในค่ำคืนนี้ จากเพชรบุรีประตูสู่แดนใต้ ถึงหาดทรายเมืองพังงา เส้นทางที่จะพาเธอไปสู่จักรวาลนี้นะคะ ฉะนั้นถ้าหากว่าพร้อมแล้วนะคะ ดิฉันขอนำทุกท่านได้เข้าสู่การประกาศผล2คนสุดท้าย Miss Universe พังงา 2025 ได้แก่ ชนทิชาแก้วบุตรดี และพิชภาจัสติส เอาละค่ะ และชื่อที่ดิฉันจะประกาศต่อไปนี้ คือ Miss Universe พังงา 2025 ได้แก่ และ Miss Universe พังงา 2025 ได้แก่พิชภา Justice ค่ะ และรอง Miss Universe พังงา 2025 ก็คือชนทิชาแก้วบุตรดีค่ะ เอาละค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ คุณธนิตพุ่มสวัย PD Miss Universe เพชรบุรีพังงาและผู้ก่อตั้งภูษาผ้าลายอย่าง จะเป็นผู้มอบมงกุฎเกียรติยศค่ะ คุณณัฐใจมั่น PD Miss Universe เพชรบุรีพังงาและผู้บริหารยูไลท์คลินิก มอบสายสะพายนะคะ และคุณฟ้าใสปวีณสุดาจูวิน Miss Universe Thailand ปี 2019 จะเป็นผู้มอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีจากบัวแก้ว Art Design ค่ะ โดยตำแหน่ง Miss Universe พังงาจะได้รับเงินสด 50,000 บาท Exclusive Tour Cape Town South Africa มูลค่า 300,000 บาท แพ็กเกจดูแลผิวหน้า ยูไลท์คลินิกตลอดระยะเวลาการประกวด Miss Universe Thailand 2025 มูลค่า 200,000 บาท แพ็กเกจที่พักแสงเหนือพูลวิลล่าแก่งกระจาน 1 คืนมูลค่า 15,900 บาท แพ็กเกจวีเนียร์จาก Wonder Smart Dental Clinic มูลค่า 200,000 บาทค่ะ และขอเสียงปรบมือนะคะให้กับ Miss Universe พังงา 2025 ขอขอบพระคุณ คุณนัทใจมั่น คุณธนิตพุ่มสวัย PD Miss Universe เพชรบุรีพังงา และคุณฟ้าใสปวินสุดาจูอิน Miss Universe Thailand 2019 นะคะ และแน่นอนค่ะว่านี่คือ 2 คนสุดท้าย Miss Universe เพชรบุรี 2025 นะคะ นั่นก็คือมุทิตาเครื่องถมยาและชนัญญาเรืองสุขใสนะคะ และชื่อที่ดิฉันจะประกาศต่อไปนี้ก็คือ Miss Universe เพชรบุรี 2025 ได้แก่ และ Miss Universe เพชรบุรี 2025 ได้แก่ มุทิตาเครื่องถมยาค่ะ และรอง Miss Universe 2025 นะคะ เพชรบุรีของเราก็คือชนัญญาเรืองสุขใสค่ะ โดยคุณนัทใจมั่น PD Miss Universe เพชรบุรีพังงาและผู้บริหารอยู่ไลฟ์คลินิกนะคะ มอบมงกุฎเกียรติยศ คุณธนิตพุ่มสวัย PD Miss Universe เพชรบุรีพังงา และผู้ก่อตั้งภูษาผ้าลายอย่างมอบสายสะพายค่ะ คุณฟ้าใสปวินสุดาจูอิน Miss Universe Thailand ปี 2019 นะคะ จะทำการมอบช่อดอกไม้ แสดงความยินดีให้กับซึ่งเป็นดอกไม้นะคะ บัวแก้วอาร์ตดีไซน์ค่ะ โดยตำแหน่ง Miss Universe เพชรบุรีค่ะ จะได้รับเงินสด 100,000 บาท Exclusive Tour Cape Town South Africa มูลค่า 300,000 บาท แพ็กเกจดูแลผิวหน้ายูไลท์คลินิกตลอดระยะเวลาประกวด Miss Universe Thailand 2025 มูลค่า 200,000 บาท แพ็กเกจที่พักแสงเหนือพูลวิลล่าแก่งกระจาน 1 คืนมูลค่า 15,900 บาท แพ็กเกจวิเนียจาก Wonder Smile Dental Clinic มูลค่า 200,000 บาทนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณ คุณนัทใจมั่น คุณธนิตพุ่มสวัย PD Miss Universe เพชรบุรีพังงา และคุณฟ้าใสปวีนสุดาดูอิน Miss Universe Thailand 2019 นะคะ ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองคนค่ะ บนเส้นทางจักรวาลที่ได้เริ่มต้นขึ้นในค่ำคืนนี้แล้วนะคะ